สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่าน สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะครับ ที่ทำงานอยู่ต่างแดนทุกๆประเทศเลย สวัสดีพี่น้องชาวลาว สวัสดีพี่น้องชาวกัมพูชานะครับ คลิปนี้นี่ มีรถ มารีวิวให้พี่น้องดูนะครับ ก็ วันนี้นี่มีทั้ง 47 มีทั้ง B24 24 นี่ 2 คันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เอา 2 คันก่อน เอาคัน B24 24 ก่อนทั้ง 2 คันก่อนนะครับ ส่วน 47 SP นี่เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูวันหลังนะครับ วันนี้เอา 2 คันก่อนนะครับ คันแรกนะครับเป็น B2410 นะครับ เป็นรถจดทะเบียนปี 50 นะครับ มีเล่มทะเบียนทั้ง 2 คันเลยนะครับ มีเล่มทะเบียนทั้ง 2 คันนะครับ คันนี้นี่ B2410 นี่ เครื่องดีนะครับ เครื่องดี เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ควันไม่มีขาวนะครับน้ำไม่มีดันนะครับ ระบบโฟวินทำงานปกตินะครับ สภาพยางอยู่ประมาณ 60% ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ราคาขายนะครับ พร้อมโครงพร้อมโครงพร้อมโครงเลยนะครับ ราคาขายนี่ทางร้านขายอยู่ที่ 128,000 บาท 128,000 บาทนะครับสำหรับโครง B2410 คันนี้นะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ เดี๋ยว ผมจะไล่รายงานไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าระบบการทำงานของมันพร้อมไหมนะครับ ส่วนคันที่ 2 นี่เป็น B2420 นะครับ B2420 คันนี้นี่ไม่มีโครงนะครับ มาแต่ตัวเหมือนกันนะครับ ราคาขายอยู่ที่ 128,000 บาทเหมือนกันนะครับ สภาพยางก็พอๆกันนะครับ 60% ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีเหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่พี่น้องชอบนะครับ ว่าจะชอบรุ่นไหน รุ่นเก่ารุ่นใหม่ ก็พอๆกันนะครับ เพียงแต่ว่าตัวแรกกับตัว 2แค่นั้นเอง 2420พวงมาลัยเป็น power นะครับ พวงมาลัย power ทั้งสองเลย 128,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบมาลองสตาร์ทลอง ทดสอบระบบ four wheel ให้พี่น้องดูนะครับ ว่าเขาพร้อมใช้งานไหม นะครับ ส่วน 47 SP นะครับ 47 SP นี่ ราคาพร้อมอุปกรณ์นี่ราคาอยู่ 348,000 บาทนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ SP นะครับ 348,000 บาทนะครับ อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ พี่น้องท่านไหนสนใจรถเดิมๆโดยที่ทางร้านยังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น นะครับ ก็ มาดูได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่วันนี้เรามาดูคัน 24 ก่อน รุ่น B2410 นะครับล้อหลังนี่สามารถปรับขยับได้นะครับ เราจะเอาแคบจะเอากว้าง เราก็สามารถปรับได้เลยนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับคันนี้เครื่องนิ่มๆเลย นะครับ คันนี้มีโครงกันเอาให้ด้วยครับ เปิดไฟเหมือนกัน มีไฟติดด้วยนะครับ ระบบ four wheel ทำงานปกตินะครับ เราเหยียบเบรกซ้ายขวาให้ดูเลยนะครับ ระบบ four wheel ของเขานี่ พร้อมใช้งาน128,000 บาทนะครับ พี่น้องท่านไหนสนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ 080-7375199 095-7231220 ที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มาทดลองขับกันได้นะครับพี่น้อง อันนี้คือเป็นระบบของ four เป็นระบบของเกียร์ slow นะครับ เกียร์นี่ทำงานทุกเกียร์นะครับ ไม่มีสะดุดนะครับ ได้ พอแล้วกันเอามาคันนี้ เอาคันนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคัน B2420 บ้างนะครับ B2420 ราคา 128,000 บาทเหมือนกัน นะครับรถเครื่องดีเกียร์ดีเหมือนกันนะครับ นะครับ128,000 บาทเหมือนกัน นะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็โทรมาสอบถามได้ คันนี้นี่เพลาปรับไม่ได้นะครับ เพลาปรับไม่ได้แต่เริ่มโฟวินทำงานปกติ นะครับ นะครับพี่น้องท่านไหนสนใจคันไหนก็มาทดลองขับได้นะครับ B2420 หรือจะเป็น B2410 นะครับมีเล่มทะเบียนทั้งสองคันเลยนะครับอยู่ที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับชอบคันไหนก็สอบถามเพิ่มเติมมาได้ นะครับ128,000 บาทนะครับมีเล่มทะเบียนให้ด้วยนะครับ เอาไปเข้าร่องอ้อยนะครับพี่น้องท่านไหนที่มองหารถเข้าร่องอ้อยก็ โทรมาสอบถามได้นะครับเราขายให้ตามสภาพนะครับพี่น้องเราไม่ได้ทำสีเราไม่ได้เก็บงาน นะครับไม่ได้ทำสีไม่ได้เก็บงานนะครับเราแค่ให้ดูว่ารถเครื่องดีเกียร์ดีนะครับ การเปิด เบื้องไอเบื้อง เดี๋ยวผมจะดูว่ารถมีไอไหมนะครับทั้งสองคันเลยคันนู้นเราก็ยังไม่ดับเครื่องนะครับ
ห่อนเลย เอ้ย
โอ้ยเหมือนใจเพราะเนี่ยหน้าไม่ต้องเปิดหน้าปกติ เครื่องดี เครื่องดีนะครับหน้ามาบนนี่
ผมมีเปิดครับอันตราย
นะครับพี่น้องท่านไหนสนใจนะครับก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมก่อน นะครับเช็คก่อนมานะครับว่ารถยังอยู่ไหมนะครับส่วน มาดู คันนี้หน่อยนะครับคันนี้นี่สตาร์ทนานแล้ว เครื่องดีนะครับ เครื่องดีทุกคันเลย นะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ทั้งสองคันเลยนะครับ พี่น้องจะเหมาทั้งสองคันก็ได้นะครับ จะเหมาไปทั้งสองคันเลยก็ได้นะครับ นะครับ ก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับ พี่น้องท่านไหนที่มองหารถแทรกเตอร์ นะครับ รุ่นเล็ก B2420 2421 ก็ โทรมาสอบถามเพิ่มเติมก่อนได้นะครับ ส่วนพี่น้องท่านไหนที่มองหารถ L4708 SP ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนด้านในก็จะมี 36 นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู 36 แป๊บหนึ่ง นะครับ 36 ตัวนี้นี่กำลังจะติดตัก นะครับ พี่น้องท่านไหนที่มองหา รถแทรกเตอร์ติดตักนะครับ ก็ที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์ 100,000ประมาณ 188,000 บาทนะครับ พร้อมติดตักนะครับ เดี๋ยวติดตักเสร็จเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับแสนเจริญแทรกเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม พี่น้องท่านไหนที่เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมไปกดติดตามไว้ด้วยนะครับแสนเจริญแทรกเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูงสวัสดีครับ